ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
ขณะที่เราอาบน้ำละหมาดนั้น แล้วเราเผลอร้องเพลงออกมา ถามว่าน้ำละหมาดนั้นใช้ได้หรือไม่ อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับทุกๆคำถามนี่ มันก็มีประโยชน์นะมันก็มีคุณค่า สำหรับบุคคลที่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเขาก็ไม่รู้นะเขาก็สงสัยนี่ ก็เรา มาฟังคำตอบพร้อมกันพี่น้องว่า ขณะที่เราอาบน้ำละหมาดเนี่ย โดยการที่ว่าบางคนนี่นะชอบร้องเพลงเนาะเพลงนู้ร้องเพลงนั้น นะก็ถามว่าแล้วเราเผลอร้องเพลงออกมาน้ำละหมาดนั้นใช้ได้หรือไม่ เนาะการอาบน้ำละหมาดนี่ชะรัตที่จะซอ อ่า รุงกุลและชะรัตเงื่อนไขที่จะซอการอาบน้ำละหมาดนี่พี่น้อง อ่าก็ถือว่า ไม่เกี่ยวพันอะไรกันเลยหมายความว่าการอาบน้ำละหมาดของเรานั้นซอและก็ใช้ได้ อ่า การอาบน้ำละหมาดของเรา นะเมื่อครบถ้วนตามรุงกุลของการอาบน้ำละหมาดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเนียดล้างหน้า ล้างมือถึงคอโซกพี่น้องเช็ดบางส่วนของศีรษะ ล้างเท้าทั้งสองตลอดตาตุ่มและมีการตัดเรียบเรียบเรียง เนาะและก็ชะรัตต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์หมดพี่น้องก็ถือว่าซอใช้ได้ แต่ประเด็นว่าเราอาบน้ำละหมาดพลาง เรามีการพูดคุย ร้องเพลงอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่คีลาฟุนเอาลาพี่น้อง เป็นเรื่องที่ว่า ไปขัดแย้งกับสิ่งที่เอาลาสิ่งที่ดีเลย เนาะเพราะการพูดคุยในขณะอาบน้ำละหมาดเนี่ย การที่เขาพูดคุยก็ดีเขาร้องเพลงก็อะไรก็ดีเนาะเป็นการใช้เสียงออกมาพูดในเรื่องอื่นๆนี่ ถือว่าเป็นเรื่องคีลาฟุนเอาลา คำว่าคีลาฟุนเอาลานี้พี่น้องระดับของมันนี่ในตามอิสติลาห์ของอุลามะมุตะอัคคิรินเนี่ย ก็คือเป็นระดับที่ น้อยว่าต่ำว่าต่ำกว่ามักรุห์พี่น้อง อ่าไม่ถึงขั้นกับมักรุห์ แต่ถ้าเป็นอิสติลาห์ของอุลามะมุตะกอดดิมีนเนี่ย คีลาฟุนเอาลาไม่มีพี่น้อง อ่านะ ในทัศนะของนะอุลามะมุตะกอดดิมีนรุ่นก่อนจากอิหมัมนาวาวีอิหมัมรอฟีอีเนี่ย คือเขาจะใช้คำศัพท์ประเภทนะมักรุห์ อ่ากะรอฮะนะ ประเภทชาดีดะตันนะกะรอฮะที่ชาดีดะนะมักรุห์อย่างแรงหรือมักรุห์ธรรมดา แต่ในรากศัพท์ของคำว่าคีลาฟุนเอาลา ที่เราพบกันมากตามตำรับตำราที่เราเรียนนี่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นกีตับซาบิลลากีตับโนกีตับนี่ ล้วนแล้วแต่มาจาก นะอุลามะมุตอะคิรินนะบุรุษหลัง เพราะฉะนั้นการน่าพูดนะการคุย การร้องเพลงพี่น้องแล้วแต่ นะถือว่าเป็นเรื่องที่คีลาฟุนเอาละ อ่าถ้าบันเราว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีควรที่จะละทิ้งพี่น้อง ยกเว้นที่พูดได้พี่น้องไม่ อ่าคีลาฟุนเอาลาเนี่ย ไม่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนี่ก็คือเนื่องจากมีมัสเลฮัต ช่วงเราที่กำลังอาบน้ำละหมาดอยู่พี่น้อง เรามีการพูดคุยนี่ แต่สิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคุยนี่เป็นสิ่งที่มีมัสลฮัตผลประโยชน์ในเรื่องศาสนาพี่น้องเช่น เราใช้ให้เขาทำความดีเรายับยั้งจากความชั่ว อ่าเนี่ยเรากำลังกำลังอาบน้ำละหมาดอยู่มีคนกระทำผิดมีคนกระทำบาปนะเราก็พูดเลยในขณะนั้นไอ้นี่ไม่พลือไม่คีลาฟุนเอาละ เราใช้ให้คนอื่นทำความดีนะก็ไม่พลือ และหรือไม่ก็เจนซ้อนบุคคลเทยาเห็นบุคคลเทไม่รู้พี่น้อง อ่าเนี่ยเช่นเราอาบน้ำละหมาดอยู่มีเพื่อนมานั่งข้างๆ เห็นเขาอาบน้ำไม่ถูกอาบน้ำละหมาดไม่ถูก อ่าเราก็ล้างหน้าเราล้างซอก อ่าเห็นคนนั้นล้างหน้าไม่ถั่วล้างซอกไม่ถูกอ่าเราก็พูดไปพลางแนะนำไปพลางไอ้นี่ไม่มักรุห์ไม่กีลาฟุนออลาแต่อย่างใด อ่าเนาะ และบางครั้งพี่น้องการพูดในขณะอาบน้ำละหมาดนั้นถือว่าวาญิบ ก็มีพี่น้องอ่าถือว่าวาญิบก็มีเช่น พบเห็นคนที่ตาบอดนี่ยกตัวอย่างอ่าคนตาบอดเดินมาเดินมามีโบอยู่ข้างหน้า ถ้าเราไม่พูดเราไม่บอกเนี่ยแน่นอนก็จะต้อง ตัดตกบ่อันนี้ถึงการวาญิบเราจะต้องพูดในขณะเดียวกัน เรากำลังอาบน้ำละหมาดอ่านี่ก็ถือว่าไม่พลือ เพราะฉะนั้น การร้องเพลง ก็คืออยู่ในประเด็นเดียวกันครับ การที่เราใช้เสียงการที่เราพูดนะก็ถือว่า ถ้าไม่มีดังเหตุผลดังกล่าวที่ว่ามาพี่น้องอ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องคีลาฟุนเอาลา ซึ่งในหนังสือฮาชียะตัรมาซีเล่มที่หนึ่งนาทีห้าร้อยยี่สิบสามพี่น้อง เนี่ย ขณะที่อานามละหมาดนี่บอกว่าวะอัลลายะตะกัลละมะอิลลาลิมัสลาฮะติน ช่วงขณะที่อาบน้ำละหมาดเราอย่าพูดคุยอ่าเรื่องใดๆยกเว้นที่พูดคุยได้นี่อิลลาลิมัสลาฮะติน ในเรื่องที่มีมัสลิฮัตผลประโยชน์ในทางด้านหลักการศาสนา เช่นกะอัมริมบิมะรูฟินวะนะฮยินอัมมุงกะรินอ่าเนี่ยใช่ให้ก็ทำความดี หักห้ามจากสิ่งที่มุงกัร วะตะลีมีจาฮิลินอ่าหรือไม่ก็สอนบุคคลที่ยาฮินบุคคลที่ ไม่รู้อ่าบุคคลที่ไม่รู้ วะกอดยาญิบูกะอัรกะอันรออานะฮวะอะมายะกออูฟีบิริน และบางครั้งพี่น้องก็คือ พูดวาญิบจะต้องพูดด้วยซ้ำอ่าก็คือ เมื่อเราเห็นดังเช่นตัวอย่างว่าเราไปเห็นบุคคลที่ ตาบอดปะนี้แหละอ่าหรือเสมือนกับคนที่ตาบอดนี่ เขาอาจจะไปพลัดตกโบราณก็ได้อ่านี่วาญิบเราจะต้องพูด เพราะฉะนั้นนะนะว่าอัลลายะตะกัลลามานี้พี่น้องก็คืออายุซันนูอาดามุนกาลาม สุนัตตอนที่อาบน้ำละหมาดคือ อย่าพูดเรื่องใดๆลิอัลลายุชกีลาฮูอานิลอิบาดา อ่าป่าไม้เพื่ออย่าให้ เราอ่าการพูดทำให้เรานี้ เล่อเร่อพี่น้องอ่าจากการทำอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการอาบน้ำละหมาดนั่นเอง ตกลงฟาหัวคีลาฟุนเอาลาอืม แต่ถ้ามีบางส่วนของอุลามะพี่น้องถ้าฮุกมว่ามักรุห์เนี่ย อิหมัมนะวะวีกล่าวในมัจญะมอว่า มานะกอลาฮุลกอดีอิยาตมินอันนันอุลามะอะ กัรริฮูฮุ อาท่าน กอดีอิยาต ได้หน้าการมาบอกว่าแท้จริงแล้วอุลามะนี่เขาฮุกมว่ามักรุห์นี่พี่น้อง พูดในขณะอาบน้ำละหมาดนั้นมักรุห์ ไอ้คำว่ามักรุห์นี่ถ้าเราไปพบนี้ อิหมัมนาวาวีว่ามะฮมูลุนอาลาตารกิลเอาลา อ่านี่เขาตั้งงงว่าคนนั้น ละทิ้งไม่ยอมเอาสิ่งที่เอาลาเอาสิ่งที่ดีเลิศ ไม่ถึงกันกับมักรุห์พี่น้อง อ่าแต่เป็นการกระทำที่คีลาฟุนเอาลาหรือเขาเรียกเป็นการตัรกุนเอาลา และสิ่งสิ่งที่ดีเลิศกว่าก็คือการไม่พูด นะที่ต้องตั้งงงพี่น้องหลักการบอกว่าลิอันนะฮูลัมยัสบุตฟีฮีนะฮยุนนะกอละฮูฟิลกอรอนะเพราะเรื่องดังกล่าวนี้ ไม่ได้ซาบิตไม่มีการยืนยันการห้าม ในการพูดเนี่ย นะ จากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้น เมื่อไม่มีการ อ่าซาบิตการห้ามจากท่านรอซูลุลลอฮ์นี่ก็ถือว่า ไม่สามารถที่จะฮุกุมว่ามักรุห์ได้อ่าเลยก็ฮุกุมแค่เพียง กีลาฟุนเอาลาเท่านั้น อืม เอาแต่ถ้าเรากล่าวเป็นซีเกตล่ะพี่น้องอ่าเป็นคำพูดที่เป็นซีเกต พูดเหมือนกันอ่าเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่มักรุฮแต่อย่างใด อืม ไหนล่ะเช่นเวลาอาบน้ำละหมาดล้างหน้ามีดูอาล้างศอกมีดูอาล้างเท้ามีดูอา นะการให้สลามการรับสลามต่างๆนี่ไม่มักรุฮแต่อย่างใด นะไม่มักรุฮแต่อย่างใดและไม่คีลาฟุนเอาลาแต่อย่างใด อืม เพราะในหนังสืออีอานะตุตตอลิบีนเล่มที่หนึ่งหน้าที่ห้าสิบสามพี่น้องบอกว่า วะตัรกูตะกัลลุมินไอวะยุซันนุตัรกูตะกัลลุมินสุนัตให้เราละทิ้งการพูดคุย ฟีอัสนาอีวูดูอีฮีนะในขณะที่เราอาบน้ำละหมาดอยู่นี่ นะละทิ้งการพูดบิลาฮายาเตนโดยที่ไม่มีฮายัตความจำเป็นใดๆบิไกริซิกริน อ่านี่ตรงนี้พี่น้อง ซึ่งเอิ้นจากซิเกต ถ้าซิเกตล่ะ ไม่ปรือ วะลายุกรอฮูสลามุนอะลัยฮิแล้วไม่มักรุฮแต่อย่างใดเราไปให้สลามแก่คนที่ กำลังอาบน้ำละหมาด วะลามินหูและไม่มักรุฮแต่อย่างใดพี่น้องสลามมินหูคือการจาวาบสลาม ตอบรับจากคนดังกล่าว ไอ้วะลารดดูฮูนะเลยก็ไม่มักรุฮในการตอบจาวาบสลามดังกล่าวอืม ก็คือเราไปให้สลามกับคนที่กำลังอาบน้ำละหมาดอยู่ค่ะไม่มักรุฮ วะลามินหูหรือผู้อาบน้ำละหมาดเองพี่น้องให้สลามกับคนอื่นที่เพิ่งมาก็ไม่มักรุฮ วะลารดดูฮูและไม่มักรุฮแต่อย่างใดเช่นเดียวกันอาการจาวาบสลาม เนาะ นะพี่น้องเลยเพิ่มเติมได้ในหนังสืออีอานะตุตตอลิบินเล่มที่หนึ่งนาที ห้าสิบสามเนาะก็สรุปว่า อ่าเราก็พยายามในการที่อาบน้ำละหมาดของเราเนี่ย รักษาให้อยู่ในกรอบนะเพื่อความสมบูรณ์ อ่าผลบุญที่สัมปรโนของการอาบน้ำละหมาดของเรานั่นเองเนาะวัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน
อ่าที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน อ่าแล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง อ่าเราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อ่าอยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีดตราแปดหนึ่งเท่านั้น